หก อัศวินช่วยชุบชีวิตให้หัวใจ คลิปนี้มารู้จักกับอัศวินตัวที่สองทอรีน หลังจี้ไฟฟ้าหัวใจถ้าไม่อยากกลับมาเป็นซ้ำควรกิน ถ้าหัวใจเราแข็งแรงโอกาสที่จะเกิดหัวใจเต้นผิดจังหวะอีกก็น้อยลง ทอรีนค่ะเป็นกรดอะมิโนที่ไม่จำเป็นที่สำคัญกับหัวใจมาก ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับกรดอะมิโนกันก่อน กรดอะมิโนเนี่ยมันเป็นหน่วยย่อยของโปรตีน พอเรากินอาหารที่เป็นโปรตีนเข้าไป สมมุติว่าเรากินไก่ย่าง พอกินเข้าไปแล้วเนี่ยร่างกายเราก็จะย่อย ย่อยออกมากลายเป็นกรดอะมิโนเป็นหน่วยที่เล็กลง กรดอะมิโนแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มแรกกรดอะมิโนที่จำเป็น หมายถึงว่าร่างกายค่ะสังเคราะห์เองไม่ได้ คุณจะต้องได้รับจากการที่กินอาหารเข้าไปเท่านั้น สอง คือกลุ่มที่เป็นกรดอะมิโนไม่จำเป็น หมายถึงร่างกายสามารถสังเคราะห์เองได้ ทีนี้ทอรีนเป็นกรดอะมิโนที่ไม่จำเป็น เหมือนไม่สำคัญ แต่ทอรีนค่ะสร้างจากกรดอะมิโนจำเป็นสองตัวก็คือเมทไทโอนีนและซิสเทอีน แปลว่าถ้าคุณกินอาหารโปรตีนเข้าไปไม่เพียงพอเนี่ยร่างกายคุณก็อาจจะขาดทอรีนไปด้วย และแน่นอนว่าเมื่อร่างกายของเราค่ะ มีอายุที่เพิ่มมากขึ้น ความสามารถในการสังเคราะห์กรดอะมิโนก็ลดลง มาดูกันค่ะว่าทอรีนช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจได้ยังไงบ้าง ข้อแรกนะคะ ทอรีนช่วยลดภาวะหลอดเลือดแดงแข็งตัว สอง ช่วยลดความดันโลหิต สาม ช่วยลดไขมัน แอล ดี แอล แล้วก็ไตรกลีเซอไรด์ สี่ ช่วยควบคุมการเต้นของหัวใจสำคัญเลยใช่ไหมคะ ห้า ช่วยให้หัวใจค่ะทำงานได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น นอกจากหัวใจแล้วนะคะ ทอรีนยังมีความสำคัญต่อระบบอื่นๆในร่างกายด้วย ได้แก่ระบบประสาท ช่วยในเรื่องของการเจริญเติบโตของร่างกาย ช่วยป้องกันจอประสาทตาเสื่อม ช่วยย่อยไขมัน ช่วยลดความเครียด และช่วยลดความวิตกกังวลลงได้ด้วยค่ะ กินอะไรได้ทอรีน แหล่งอาหารที่พบทอรีนมากนะคะ ก็ได้แก่สัตว์ เครื่องในสัตว์ ปลาโดยเฉพาะปลาทูน่า แมลง นม ไข่ หอยต่างๆ รวมถึงสาหร่ายทะเล คนที่กินเจหรือเป็นวีแกนนะคะ ทางรอดของทอรีนก็คือสาหร่ายทะเลค่ะ นอกจากเรื่องของอาหารแล้ว อย่าลืมดูแลเรื่องของอารมณ์ กำจัดความเครียดลงให้ได้ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ และอย่าลืมออกกำลังกายนะคะ ถ้าชอบข้อมูลดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ
ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ และอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดรับข้อมูลดีๆในการดูแลหัวใจ หรือถ้าอยากปรึกษาปัญหาสุขภาพ แอดไลน์มาคุยกับนี้ได้เลยค่ะ